สวัสดีครับพี่น้อง ค่ำมาแลงมา ออกล่าครับผมออกหาอยู่หากินเนาะ รู้สึกว่ามันจะมี ผมเหมือนจะเห็นไอ้ ที่เป็นหนู หนูพุกนะครับเนาะก็เลยเดี๋ยวจะลอง ลองเบิ่ง ใส่เบิ่งนะครับ ไม่รู้สิหมานหรือหมานเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับเนาะ หาหม่องใส่ดีดีก่อนหม่องนี้สวยอยู่นะครับ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้มานะครับเดี๋ยวเราจะวางไว้นะ วางไว้นะครับเห็นหรือเปล่า ใส่มาแล้วประมาณ หกเจ็ดอันแล้วครับหกเจ็ดหลังเลยเนาะ เดี๋ยวใส่เป็นระยางอีก สักอันสองอันเนาะมันจะมืดแล้วเนาะ เหยื่อนะครับเป็น ถั่วแมคคาเดเมียนะครับเนาะ เอ้ยอัลมอนด์ <laughs> กับวงเดือนนะครับ อันตราย นะ เคลียร์พื้นที่สวยๆนะครับ บลูไปเห็นบ่เห็นเนาะ โฟกัสอ่ะ มันมืดครับก็เลย ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมานมานมาลุ้นกันนะครับเนาะหลังนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะมันจะคำนะครับเนาะ อีกหนึ่งจุดนะครับสวยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ ปุ่น ห้องครับ ห้องมาจากข้างในเนาะ แล้วก็วิ่งออกมานี่เนาะ เขาก็ใส่ ทางผ่านไว้นะครับ อ้าวเดี๋ยวหมานมาหมานมาลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยวคำนี้มือแรงมือแรงสิมาพามาหยามนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันครับผมค่อนข้างสวยครับ นี่ถ้ามันใส่บ่วงครับ ใส่ปากหูไอ้ที่มันเจาะทะลุยาวมานะครับเนาะ นี่อันหนึ่ง โอ้ นี่ หนูมันจะลายครับ แต่บ่รู้บ่รู้ว่าสิเป็นหนูใหญ่หรือหนูน้อยนะ โอ้เสียดาย เสียดายกลับเขาหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาเบิ่งอีกครับมื้อแลงเดี๋ยวมามามาหยามกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันครับผม เจอกันเดี๋ยวค่อยมา ยามตอนกลางคืนนะครับประมาณสัก ผมจะจะออกดึกแน่หน่อยครับประมาณ สามสี่ทุ่มเนาะ เพื่อหนูออกดึกครับไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามค่ำคืน โอ้ท่านเปิดไฟตัวนี้ เปิดไฟครับ ทุ่งนาติดทางสักหน่อยนะครับเด้อ เปิดไฟ เปิดแฟลชก่อนอ่ะ จากสีมีบ่มีเด้ เปิดดูก่อนนะครับ เพราะว่า หมายใหม่ครั้งแรกนะครับเขาต้อง ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับนะ อันดับแรกเอาหยังหมายก่อนเถอะ เอออย่าแต่คนเห็นนะครับ แม่นบ่เนาะแม่ ตรงนี้หรือเปล่านะครับ แม่นบ่วะ ไม่น่าแม่นดิ ผมว่าผมใส่แถวแถว น่าจะทางเข้ามาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรไม้ก่อนนะตอนกลางคืนมันจะหายากหน่อยนะครับ เอาอย่างไหมโอ้มาทีหน่อย เดี๋ยวผมหาไอ้ กราฟก่อนครับหาไม่เห็นครับ มันมันมันกลางคืนเนาะมันคนมองไม่เห็นครับ อยู่ตรงนี้ครับ แต่ กลับหายครับ กลับหายผมมัดไว้ดิ ใช่เหรอ อืมว่าน่าจะมีไผมาเอาไปนะ เนี่ยผมใส่ไปตรงนี้ ผมว่าผมจำเลยเนี่ยเนี่ย มันเปลี่ยนแล้วครับ ขนนก เดี๋ยวนะ อ้าวเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวค่อยกลับมาหาเนาะมันเสียเวลาครับเดี๋ยวมันจะยาวเนาะ บ่เห็นหรอกครับพี่น้องโอ้ หลังแรก หายแบบไร้วี่แววหมายความว่าไง ผมหลงเหรอว่าน่าจะหลงนะ ผมเก่าดิน ว่างไว้เด้ ถ้าตรงนี้ก็คือเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นหมายของผมจะเป็นหมายลักษณะนี้เนาะ อันนี้ไม่โดนแต่ว่านั่นอันแรกอะโดน แล้วโดนอะไรก่อนนะครับ โดนยังวะ โอ้ยเนาะนี่เป็นปริศนาใช่เนาะ ฝั่งนี้สี่ฝั่งนู้นสองสอง หมายมีแปดอันครับไอ้กับมีแปดอันครับเดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มนะครับเรื่องทรงละ เนี่ยจะว่างไว้แบบลักษณะนี้นะครับ คนเมาติ ก่อนผมจะกลับเพิ่น เพิ่นกับวานเพิ่นกับวานไอ้เขาเนี่ยวาน วานปูนขาวนะครับใส่ใส่แปลงผักเนาะ ผมไม่รู้ว่ามีเพิ่นจะมาย่างเบิ่งก็บ่รู้นะครับ เนี่ยฟังนะครับ วานปูนขาวใส่แปลงผัก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าบ่มีหมายครับความจำล้วนๆครับเพราะว่ามันโล่งเนาะ มันจะโล่งๆหน่อยนะครับอ่าประมาณนี้ครับ หลังแรกไปใส่เอา โอ้ย ปัญหาคือหายทั้ง หายทั้งกลับอ่ะ โอ้ยุงกันหลายพี่น้องเนี่ย บ่เที่ยวครับบ่ทันเที่ยว ผมพยายามส่องเบิ่งข้างๆเด้ตอนที่หาน่ะ กะบ่มี บ่มีขยับเด้ ไม่มีขยับแสดงว่าก็น่าจะยังไม่มี บ่มีไอ้หยัง ที่มีชีวิตนะครับเนาะ เหมือนเออยังว่ายังว่าท่านตุ๋ยว่าท่านนั่นเนาะ อันนี้กลับหายครับผม อันนี้กลับหายครับพี่น้อง กลับหายเสือกอยู่ไส เสือก เดี๋ยว <laughs> จะเฝ้า ผมเบิ่งดีๆก่อนครับพี่น้องมันบางที ก็ตั้งไปกับตั้งล่าเนาะผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน โอ้ เชือกขาดครับ เชือกขาดไหม โอ้ อิหยังนี่ พัดเชือกขาดปะนะ เอาแล้วกลับผมไม่ใช่ป่ะนี่ ได้ยินเสียงห้อง เดี๋ยวเราหากลับกันครับบ่รู้บ่แน่ใจว่าอหย่างจังไดเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอหรือบ่เจอจังไดค่อยว่ากันนะครับเนาะ พี่น้องกับผมหายสองหลังแหมโอ้เฮ็ดจังไดวะ มัน มันหาว่าเจอ สิรอมื้ออื่นจังได พู้นอยู่ จุดประมาณเลยถังขาวไปหน่อยนึงครับ นั่นไงอันแรกอยู่นี่อันแรกเลยครับที่ใส่เนี่ย อันที่สองเนี่ยเชือกขาดครับที่ว่าเลยถังขาวเนี่ยถังขาวเชือกขาด อันที่อันแรกอะ หายเลยเด้ อันนี้ล่ะสุดท้ายครับอันนี้หลังนี้ใส่สุดท้ายเนาะ เอ้า อู้บักใหญ่เลยพี่น้องปาด ปาด หนูพุกใหญ่ หนูพุกใหญ่ เห็นบ่ครับ เอาเป็นว่าดำๆนี่ก็พอเนาะ หนูพุกใหญ่ หางซ้ำนิ้วก้อยป้าดอยู่อยู่นี่มีหนูพุกแบบนี้อยู่เหรอ เดี๋ยวผมสิค่อยๆดึงมาเบิ่ง ไม่น่าจะนั่นหรอกมั้งครับบ่บ่มีเสียงดังบ่น่าจะเป็นหยังหรอก ป้าดหนูพุกใหญ่ พึ่งโดนครับอ่อนๆพร้อมเห็นบ่ครับ แสดงว่าไอ้ที่หายที่นี่นี่ไปเนี่ย น่าจะแม่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมออกมาเบิ่งก่อนครับออกมามาเดี๋ยวให้เอาค่อย ปลดออกจากกับแล้วก็ใส่ไม้ใส่ไว้ไม้นะครับเดี๋ยวเพื่อมีตัวอื่นมากินนะครับ พี่น้องครับเบิ่งหางรถครับ ซ้ำนิ้วก้อยครับผม ยังไงครับผม บ่คิดว่าสิเจอตัวใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะย่างเลาะเบิ่งไอ้ ป๊าดหนูพุกใหญ่ มันมีใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ มึงนี่ล่ะ ป๊าดโถ ไปครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปไปย่างหาไอ้ อันแรกเบิ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยว อันที่ อีกอันหนึ่งนะครับบ่รู้ว่าติดตรงไหนอะไรยังไงนะครับถ้าติดหางติดขาอาจจะ ต้องมีเสียงครับแต่ว่าถ้าติด จุดอื่นกัดเชือกขาด หรือเปล่าอาจจะ นี่ค่อยว่ากันนะครับนะเดี๋ยวถ้าเจอก็ ก็เดี๋ยวไทยเบิ่งครับถ้าว่าเจอก็ค่อยว่ากันมือเนาะครับนะ ไปครับ พี่น้องโอ้หาคักแล้ว หาจนง่ายครับพูดละ กลับไปเห็นสองหลังนะครับหลังหนึ่งเชือกขาดหลังหนึ่ง หายไปทั้งยวงเลยครับทั้งเชือกทั้งไอ้นี่ เดี๋ยวมือค่อยมาหาใหม่ครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะ ว่ารู้อยู่ว่าอยู่ยังว่ายังหรือ สิเป็นยังไงกันแล้วค่อยว่ากันนะครับนะไปครับมือเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้องสวัสดีตอน สายๆครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครับ ขนาดสายโอ้โหบอก นึกว่าอยู่ตรงภูทับเบิกครับ พอมาจากหกโมงนี่ไม่น่าจะไม่อยากจะคิดครับผม โอ้ยไปครับ หา ยาม ยังไงล่ะ ยามกลับนะครับ โอ้ยใส่ผิด อ๋ออยู่นี่ครับ ผมว่าแล้วจำผิดหมองครับ หลังแรกครับที่ว่ามันหายนะครับมันไม่ได้หายนะครับตัวเองจำผิดที่นะครับบ้าเอ้ย มันมองไม่เห็นหมายนะครับ เข้ามาถึงถึงจะมองถึงมองเห็นเนาะ เดี๋ยวเก็บ เก็บก่อนครับ นี่ไม้ก้อนหินหน่อยๆนี่เย็นหนึ่งเลย โอ้ก้อนดินครับ ถือว่าพลาดโอกาสไปหน่อยนึงครับ ก็ไม่เป็นไรครับไป ว่ากันไป ว่ากันต่อครับ ครับนี่ง่ายมากครับผมง่ายมากอะนึกว่ามันหายตรงนี้เนาะ ก็ไม่มีนะครับ ฟังนี่ว่ามีบ่มีโตครับ แต่ก่อนอาจจะมีเด้เพราะว่ามันเป็นมันเป็น ทาง มันเป็นทางเก่าอยู่ครับ แต่ว่า พอเขาเกี่ยวเขาแล้วก็เลยน่าจะ น่าจะ ใหญ่ฟังนะครับน่าจะใหญ่อยู่ฟังพุ่นครับ ขึ้นผมได้อยู่ อยู่ตรงนี้เนาะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ อ๋อ หนีบเชือก อ๋อเดี๋ยวเอาเป็นว่า ถ้า ถ้าถ้ามีถ้าถ้ามีโตหรือว่าไอ้นั่นเดี๋ยวค่อยทายแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเนาะ ไปครับผม พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยนะครับ เช้านี้ไม่มีแต้มครับ หากับที่หายเมื่อคืนกะบ่เห็นนะครับ ไม่เจอนะครับไม่รู้ไปไหนนะครับ โอ้ ถ้าติดหางหรือขา ก็น่าจะดิ้นหน่อยหนึ่งขึ้นมาดิ้นหรือดิ้นแล้วเอาไปแล้วหลุดหรือเปล่านะครับ กลับกับว่าเห็นเลยนะครับ กัดเชือกขาดเนาะ อ๋อเดี๋ยวเป็นว่ารอบหน้าค่อยมาแก้ตัวครับค่อยมาแก้มือไหมเนาะ หมายนี้น่าจะยังพอมีตัวอยู่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับผมเช้านี้ สวัสดีครับ